อุ๊ย ร้าน เอ็ม เค ขอดูไส้หน่อย
อ่าชื่อรุ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
รุ่นรุ่นที่เมืองไทยไม่มีอะไร
แต่ว่ากุชชี่ถูกที่นี่
นี่พาดา
กุชชี่
ทุกคนแล้วเราก็ยังอยู่ในบิ๊กคาเมล่าเดินเลือกหูฟังไปด้วยกันดีกว่า
อะไร สีม่วงไหมเป็นกระเทยนี่
ตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางแยกชิชินจูกุตรงนี้หลงทางไปพักใหญ่ละ
มีด้วยเหรอสาระ
<laughs> เดินไปกินแกงกะหรี่อ้าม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 ร้อน
ได้ไหมอ่ะมันเสียปะ
ไม่เสียมันไม่ใช่รสเสียกินได้ นี่เนื้อแฮมเบอร์ก เออ อร่อย อืม ย่านชินจูกุเหมือนเดิมแหละมันใหญ่มากเลยแถวนี้ใช่ชินจูกุอยู่ใช่ไหมฮะมันมีผับโฮสมีอะไรเต็มไปหมดเลยโจ้ร้านปิ้งย่างเยอะมากอะอย่างเงี้ยวันแรกเราเพิ่งมาถึงแหละเราอองออง สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีฮีว่างแล้วก็นี่คือซีรีส์ที่มาญี่ปุ่นของเราก็คือชื่อว่าว่าง Go Japan นะ โอแกมันหนาวมากฉันพูดแทบจะไม่ออกเลยวันนี้ตะกี้ขึ้นแท็กซี่อ่ะคนขับแท็กซี่เขาบอกว่า วันนี้เป็นวันที่โตเกียวหนาวที่สุด ตั้งแต่วันที่หนึ่งปีนี้เป็นต้นมา และฉันมาถึงวันนี้ฉันก็เลยมาเปิดอยู่หน้าร้านไตยากิไอปลาย่างเนี่ยไส้สั่งเป็นไส้วานิลามาดากัสการ์ร้อนๆเลยทุกคน
คัสตาร์ด
ก็คือ อี พี เนี้ยเดี๋ยวจะพาทุกคน ไปฉีดยาเพื่อนเพื่อนจะมาช็อปมาถึงปุ๊บยังไม่ได้พักเลยเพื่อนจะช็อปแล้วเพื่อนก็เลยบอกมาเลยอุ๊ยร้าน
ระวังชน
เอ็ม เค อ่ะมึงถือถือขนมก่อนให้เพื่อนๆดู เอ็ม เค แป๊บหนึ่งมึงชิชินจูกุมี เอ็ม เค ขอดูไส้หน่อย
อ่า
ว้า
อ่า
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ร้านโกยาร์ดนะอยู่แถวนี้แหละ เพื่อนโจอยากดูโกยาร์ดแบบไฮโซไงอยากดูโกยาร์ดแต่เดี๋ยวตอนนี้ขอหยุดกินยืนกินที่นี่เขาไม่ให้เดินกินโจยืนตรงนี้ก่อนกินเตยากิ
อร่อยมาก
นี่
โหอร่อยสุด หวานแบบ มันกินนิดเดียวนะ
หืมหอมมันล่ามาก มึง มันไม่ได้หวานแบบ มันไม่ได้หวานแบบหวานน้ำตาลอ่ะ
ขากลับซื้ออีกสิบอัน
โอ้อร่อยมากแล้วร้อนๆแล้วกับอากาศหนาวๆ perfect อืมอันนี้อร่อยอ่ะ เดี๋ยวยืนกินตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว พาเดินไป ดูย่านนี้ตะกี้เดินผ่านมันมี เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็หลุยส์วิกตองเดี๋ยวพาไปดูร้านโกยานะจ๊ะไม่รู้เขาให้ถ่ายป่ะนะ
หันมาเมื่อกี้คือคนจีนร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ตอนนี้นี่แอร์เมนนี่คือห้างอิเซตันโกยาอยู่ในนี้แหละ อิเซตันชินจูกุทุกคน นี่ช็อปแอร์เมนเดี๋ยวพาเดินเข้าไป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 เข้าไป
ลุกเข้าไป
อุ้ยหนาวเข้าไป โกยาอยู่ชั้นไหน
อ่านออกไหมล่ะ
ตายแล้วไม่ภาษาญี่ปุ่นเข้าไปเถอะ เข้าไปก่อนเดี๋ยวก็เจอใกล้ๆแถวนี้แหละ
ภาษา information เหมือนตลาดฝรั่งเศส
นี่ไงโจ ซีลีน นี่ซีลีนคนเยอะมากซีลีนอันนี้อะไรอ่ะ
ราคาไม่รู้
มอยเน็ต ถูกกับเมืองไทยแล้วนี่ไงน้ำหอมลิซ่า
อ่าน ฉันคือคนเดียวที่สุด
ฮ่า คนที่ต่อแถวเหอะ ก็ใหญ่ละ มันอยู่ชั้นบนปะ
กุชชี่รุ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
รุ่นรุ่นที่เมืองไทยไม่มีอะไร
แต่ว่ากุชชี่ถูกที่นี่
นี่พาดา
กุชชี่ถูก
พาดาก็น่าจะถูกนะ
โลเวเบ้กูขอดูตอนนี้ที่สนใจเนี่ยมี Dior มันจะไม่อยู่ตรงนี้
งงมากวันแรกที่มาถึงญี่ปุ่นได้อะไร
ได้
ได้ใดจ้ะ เพื่อนมาซื้อใดจ้ะ เพื่อนบอกว่า ถ้าใดไม่แรงไม่มีแรงเดินจ้ะ ทุกคนแล้วเราก็ยังอยู่ในบิ๊กคาเมล่านะเดี๋ยวเราค่อยไปเล่าเรื่องโกยาดให้ฟังละกันนี่ไงถึงแล้วเราโจได้ใดใช่ป่ะส่วนเราอ่ะจะมาดูหูฟังใหม่ เราตั้งใจว่าจะมาซื้อหูฟังที่นี่อันใหม่นะเดี๋ยวพาทุกคนเดินเลือกหูฟังด้วยกันดีกว่า นี่ไงโซนี่
ดูโซนี่ไว้เหรอ โซนี่อยู่ข้างบน
อ่า
ชอบรุ่นอะไร สีม่วงไหมเป็นกระเทยนี่
บี
เชียร์ เชียร์เชียร์แต่โซนี่ไม่เหรอมึงเคยบอก
ใช่ฉันเชียร์โซนี่มาก อ้าวทุกคนแล้วเราก็ออกมาจากร้านบิ๊กคาเมล่าแล้ว เดี๋ยวเรากำลังชั่งใจอยู่ระหว่าง หูฟังสองยี่ห้อนะ เดี๋ยวค่อยไปดูว่าเราจะกลับมาซื้ออันไหน และตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางแยกชิชินจูกุตรงนี้ที่มีร้านซาร่าตรงนี้เคยมาเดินแล้วรอบหนึ่งแต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาอะไรกิน แล้วก็กลับไปนอนแล้ววันนี้มันควรจะได้เวลาพักผ่อนของเราสองคนแล้ว เพราะว่าลุยมาข้ามวันข้ามคืนกับการเดินทาง
เขาซื้อของร้านนี้นะไม่ไม่ taste ร้านนี้ไม่ taste
ปิ้งปองปิ้งปองอย่างเงี้ยอ๋อ
ต้องซื้อร้านนี้
อืม <sighs> นั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวเราจะ อยากอยู่ที่นี่ <laughs> เอ้ยแบบเอ้ยอากาศแบบเนี้ย
เอออยากอยู่ที่นี่
เฮ้ยอยากอยู่ที่นี่เลย นั่นแหละทุกคนกลับมากลับมาที่สาระดีกว่าเราหลงทางไปพักใหญ่ละ
มีด้วยเหรอสาระ
<laughs> เราจะบอกทุกคนว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปกิน แกงกะหรี่ ข้าวราดแกงกะหรี่หรือร้านอันโด่งดังนั่นก็คือร้านโคโค่อิจิบันยะ นะจ๊ะ
ถ้าเราตัดแว่นที่นี่จะเป็นยังไงจะได้อะไรบ้าง
ฮะ
ถ้ากูตัดแว่นที่นี่กูจะได้อะไร
ได้ตัดแว่นที่นี่
อืม
ได้อะไรอ่ะที่
คุยกันรู้เรื่องเลย
มึงจะได้แว่นที่แบบเป็น multi-cone หรือเปล่า แบบบางกว่าเดิม
สายตาสั้นได้สายตายาวอัน
อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวเดินไปที่โคโค่อิจิบันยานะ ไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวพาไปดูว่าเราจะสั่งอะไรกินนะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้อยู่ในร้านโคโค่อิจิบันยะ สาขาชินจูกุ station นะ อยู่เดินมาไกลเหมือนกับเดินผิดเดินหลง แล้วเดี๋ยวสั่งไปแล้วที่นี่เขาเป็นแท็บเล็ตสั่งสั่งกดสั่งอาหารไปแล้ว แล้วเดี๋ยวรออาหารมาหิวมากตอนนี้เดินมาไกลมากอะเดินตาม Google Map ที่นี่ไม่ค่อย work เลยอะ
เครื่องมึงปะ
แปลกๆ กับ iPhone อะแต่กับ Android อะโอเคเว้ยแต่กับ iPhone รู้สึกมันแบบแปลกๆอะทำให้เดินวนแบบวนไกลแล้วก็ต้องขอบคุณคุณลุงตำรวจคนนั้น ที่โบก <laughs> ให้เราข้ามถนนแบบเดินอ้อมไปประมาณโลหนึ่งเพื่อไปข้ามถนน
โกรธมากนะ
<laughs> ไหนอันนี้คืออะไรอะซอสอะไรอะ
ไม่รู้
นี่ของโจ้นะ เดี๋ยวรอของเราก่อนของเรายังไม่มา โจมาก่อน อันนี้คือซอสอะไรอ่ะคุมอ่ะ ก็ไทยปะ ขอขอโทษทีเพื่อนทำคอนเทนต์เหมือนกัน เพื่อนถ่ายอาหารเหมือนกัน
ไม่มีคอนเทนต์อะไรมากแค่นี้เอง
เนี่ยอันนี้คือ you can enjoy this experience eating curry more delicious by using this sauce เขาเขียนไว้ ซอสของโคโค่
เพื่อนกินก่อนนะ
กินเลยกินเลยเพื่อนถ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนลองใส่นี้หน่อยดิเขาบอกให้ ใส่ลงไป
เต็มไหมนิดเดียว
ใน ใส่ลงไปบนนี้
นี่เหรอ
เออ
เออนิดเดียว
แล้วทีนี้มันก็เอาลงไป มันเป็นซอสทงคตสึแหละกูดมจาก
เอาเลย
มันเป็นซอสทงคตสึเพราะว่าฉันดมจาก กลิ่นละ ซอสของทอดอ่ะ เออดูเพื่อนกินดูเพื่อนกินดูเพื่อนกิน อ้าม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 ร้อน
ไม่ร้อนแต่ว่าคอมัน ลวกมาสองรอบแล้วไงเลยกลัว
ปาก แต่กูไม่ได้ลวกในคอเมื่อกี้กูลวกที่ปาก ขนมไตยากิ
อืม
ลวกปาก เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยไหม มาแล้วของฉันมาแล้ว
お待たせしました。ハーフ野菜ハンバーグ、ハヤシライスよん辛です。どうぞ。
Yes yes นี่
しました。こちら、きんぴょです。どうぞ。
มาแล้วจ้าของฉันก็มาแล้วจ้าเจ้าขอช้อนหน่อยเปิดไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูนะทุกคน ทุกคนเรามากินกันดีกว่า โจตักของโจมาให้กินด้วย
น่ากิน
ข้าวคลุก
อยู่
อืม รสชาติดี แต่จะกินแบบของโจ นี่ของโจเป็น คัตสึทงคัตสึทอดไส้ชีส อืม มันมีกลิ่นชีส
กลิ่นเบอร์
รู้สึกยัง ได้ไหมอ่ะมันเสียปะ
ไม่เสียมันไม่ใช่รสเสียกินได้ อืม ทุกคน ของเราอร่อยมาก อาหารความเผ็ดแค่ระดับสี่ กำลังพอดี
เดี๋ยวเราไปกินแมคโดนัลด์ดีกว่า
กินต่ออีกเหรอ
นั่งทำงานแล้วกินแมคโดนัลด์
เออเดี๋ยวเราต้องไปนั่งตัดตัดวิดีโอที่แมคโดนัลด์ตรงข้ามโรงแรมเพราะว่า มันเปิดยี่สิบสี่ นี่เนื้อแฮมเบอร์ก
ว่าแฮมเบอร์กมีกลิ่นปะ
เนื้อแฮมเบอร์กเดี๋ยวลองกินดูมีกลิ่นเหมือนของเนื้อโจไหม เออ อร่อยอืม อืมอร่อยเลยอ่ะเนื้อแฮมเบอร์กอร่อยมาก
มันอร่อยกว่าที่กรุงเทพไหม จำไม่ได้แล้วโคโค่ที่กรุงเทพเป็นยังไง
ไม่ได้กินที่ที่กรุงเทพนานมากแล้วอะก็เลยไม่รู้ว่ามันจะอร่อยกว่าหรือเปล่า แต่รู้แค่ว่าที่นี่อร่อย Japanese sweet อ๋อนิวจีน นิวจีน โอเลนเนี่ยเหรอ เออ อ๋อนี่ดองกี้ เอาแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เดินกันอยู่ย่าน ย่านชินจูกุเหมือนเดิมแหละมันใหญ่มากเลยแถวนี้ใช่ชินจูกุอยู่ใช่ไหมอะ
แต่สำหรับ
ฮะ เออมันมีแบบผับอุ้ย มันมีผับโฮสมีอะไรเต็มไปหมดเลยแถวเนี้ยตื่นตาตื่นใจซอยเนี้ย มันเป็นทางเราอะ เออระหว่างที่เราจะเดินกลับไปที่โรงแรมเรานะ เพราะว่าเราก็อยู่อยู่ย่านนี้แล้วตะกี้ก็ถ่ายให้ดูแล้ว ก็คือผ่านตึกก็อดซิลล่าด้วยที่เป็นเหมือนแบบ จุด iconic ของย่านนี้เลยนะครับ คนก็จะเยอะๆเลยนะโหและย่านนี้ก็วัยรุ่นเยอะมาก โจ้ร้านปิ้งย่างเยอะมากอะ ดูดิ แล้วทำไมเราไปกินโคโค่อิจิบังวะ
ก็เราคุยกันว่าอยากกินแกงกะหรี่
เออเราอยากกินแกงกะหรี่ไงวันแรกเราเพิ่งมาถึงอะเราอองๆเราไม่ได้มีเราไม่ได้มีสมองที่จะไปเลือกตัวเลือกอะไรมากมาย นะแต่หลังจาก วันนี้เป็นต้นไปเดี๋ยว วันต่อๆไปเราจะกินดีอยู่ดีนะ เราจะพาทุกคนไป experience โตเกียวในแบบ ช่อง ชีวิตhe wang กับซีรีส์ว่าง Go Japan ฉันทำ jingle ใหม่แล้วด้วยว่าง Go Japan นะใช่เดี๋ยวทุกคนดู jingle สิอ่ะไปดู โหอย่างงี้ โอเคเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศไปจนถึงไปถึงโรงแรมเราเลยแล้วกัน
และนี่ก็คือค่ำคืนแรกที่ชินจูกุโตเกียวของเรานะครับ จะบอกว่าคืนวันนี้ เป็นวันที่หนาวที่สุดตามที่พี่แท็กซี่ที่เรานั่งจากสถานีชินจูกุไปที่โรงแรมเมื่อตอนเย็นน่ะ เออเขาบอกว่าวันนี้โตเกียวหนาวมากหนาวที่สุดและลมแรงด้วย ก็คือจริงๆแล้วว่ามันประมาณ สามสี่ องศา แต่พอมันมีลมอ่ะ มันขึ้นว่า feel like ลบหนึ่งลบสองอ่ะทุกคน มันหนาวมากจริงๆนะ แต่เพราะว่าเรายังตื่นเต้นกับการเดินทางอยู่นะ ไปเจอโลกใบใหม่ เจอผู้คนใหม่ๆนะคะ สถานที่ใหม่ๆ เราก็เลย พาทุกคนไปเดินทัวร์หนึ่งรอบในย่านชินจูกุ ซื้อของจำเป็นที่เราไม่ได้เอามาอย่างเช่นไดร์เป่าผมนะ เพราะว่าจะบอกว่าไดร์เป่าผมที่โรงแรมมีให้ก็คือเบามากๆนะครับ มันไม่พอกับเพื่อนเรา เพื่อนเราต้องการมากขึ้น ยังไงก็ตามก็อยากขอให้ช่วยกันติดตามซีรีส์ว่าง Go Japan กันต่อไปนะครับ เพราะยังเหลืออีกหลายเมืองเลยนะที่เราจะพาทุกคนไปสนุกด้วยกันนะครับ